ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองรอยพระพุทธบาทสี่รอยหนึ่งเดียวในจังหวัดนนทบุรี และปิดทองลูกนิมิตที่วัดโปรดเกต ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมชมมหรสพสมโภชทุกวันตลอดการจัดงาน วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ชมภาพยนตร์กลางแปลง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ชมลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พบกับโตโต้พระเอกช่องวัน สามสิบเอ็ด คณะนิรันดร์อภิวันท์อัญชลี ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ชมลิเกคณะนฤพล พรพันธ์ พรทวี ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา ร่วมพิธียกช่อฟ้าพระอุโบสถ พระสงฆ์สิบรูปเจริญชัยมงคลคาถา แล้วชมดนตรีแจ็คธนพล โฟร์เอส คอมโบ เที่ยวงานประจำปี ปิดทองรอยพระพุทธบาทสี่รอย และปิดทองลูกนิมิต วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ที่วัดโปรดเกต ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี